สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเขียนทศนิยมนะครับ ในรูปแบบของการกระจายนะ วันนี้จะเป็นหน้า หกสิบสาม กับ หกสิบสี่ นะครับ โดยคุณครูจะสอนหน้า หกสิบสี่ ก่อน เพราะว่า หกสิบสี่ จะจะยากกว่านิดนึงนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ การกระจายเนี่ยจะสมมุติยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อ่ะ ข้อที่หนึ่งนะครับ เจ็ดคือหลักหน่วยเนาะ อ่ะ ก็เป็นเจ็ดเฉยๆเลย ตัวต่อไปก็คือ จุดสามเนี่ย มันคือตำแหน่งที่หนึ่งเนาะ ก็เขียน ศูนย์จุดสาม เลย นี่ หนึ่งข้อประกอบด้วยแบบนี้เลยนะครับ อ่า ข้อที่สอง เลขหนึ่งในหลักสิบเนาะ หลักหน่วยไม่มีเลขนะครับ เราก็ข้ามไปเลยนะครับ ข้ามไปต่อไปเป็นตำแหน่งที่หนึ่งก็คือจุดหก เราเขียนว่า ศูนย์จุดหก อ่า ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่สามนะฮะ สองเนี่ยอยู่หลักสิบก็เป็นยี่สิบ เก้าเนี่ยอยู่ในหลักหน่วยก็เป็นเก้า ตัวสุดท้ายก็คือ จุดแปด ก็เขียนว่า ศูนย์จุดแปด อ่า ต่อไปเราดูข้อยากๆไหม เอาข้อที่สิบไหม อ่า สี่หลักร้อยก่อนนะครับ คือสี่ร้อย ต่อไปหลักสิบมีเลขอะไรเอ่ย หลักสิบมีเลขเจ็ดก็เป็นเจ็ดสิบ ต่อไปหลักหน่วยเป็นเลขหนึ่งก็คือบวกหนึ่ง ตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ยไม่มีเนาะ เราก็ข้ามไปตำแหน่งที่สองเลย ตำแหน่งที่สองเป็นเลขหกนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หก ต่อไป ต่อไปเป็นตำแหน่งที่สามนะครับ ตำแหน่งที่สามของเราเนี่ยเป็นเลขสอง ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง อ่า แบบนี้นะครับ หน้านี้เดี๋ยวครูจะทำให้หมดทุกข้อเลย จะได้อธิบายให้เข้าใจไปทีเดียวเลยนะครับ อ่า ข้อที่เก้า สองในหลักร้อยก็คือสองร้อย หลักสิบไม่มีเนาะ เราข้ามไปหลักหน่วยเลย หลักหน่วยของเราเป็นเลขสาม ตำแหน่งที่หนึ่งของเราเป็นเลขห้า ตำแหน่งที่สองของเราเป็นเลขเก้า และตำแหน่งที่สามเป็นเลขแปด อ่า นะครับ ข้อที่แปดนะ อ่า หลักร้อยเลขหนึ่ง หลักสิบเลขห้านะ ก็คือหนึ่งร้อยบวกห้าสิบบวกหนึ่ง ตำแหน่งที่เราของเราเป็นเลขสองก็คือบวกศูนย์จุดสอง ตำแหน่งที่สองของเราเป็นเลขแปดนะครับ ก็คือบวก ศูนย์จุดศูนย์แปด และตำแหน่งที่สามคือเลขสี่ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ ต่อไปข้อที่เจ็ดเนาะ อ่า หนึ่งร้อยบวกยี่สิบบวกหก ตำแหน่งที่หนึ่งก็คือเลขสาม ศูนย์จุดสาม ตำแหน่งที่สองคือเลขห้าคือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า และตำแหน่งที่สามคือเลขหนึ่งคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะครับ อ่า ต่อไปข้อที่หกนะครับ เก้าในหลักสิบเนาะ ก็เป็นเก้าสิบ หลักหน่วยไม่มีข้ามไปเลย ข้ามไปตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ คือ ศูนย์จุดหนึ่ง และตำแหน่งที่สองคือ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับ ข้อที่ห้า แปด อยู่ในหลักสิบคือ แปดสิบ บวกหลักหน่วยคือเลขสี่ บวกตำแหน่งที่หนึ่งคือ ศูนย์จุดสี่ และตำแหน่งที่สองคือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นั่นเองนะครับ ข้อสุดท้าย ห้าสิบเจ็ด เนาะ ก็คือ ห้าสิบ บวก เจ็ด บวก ตำแหน่งที่หนึ่งคือ ศูนย์จุดสอง และตำแหน่งที่สองคือ ศูนย์จุดศูนย์สอง นั่นเองนะครับ อันนี้เนี่ยคือพื้นฐานของการกระจายนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือเขาให้กระจายคะแนนออกมานะครับ แค่นี้เองเนาะ อันนี้ไม่ต้องทำนะครับ เดี๋ยวครูอธิบายให้เลยนะ กระจายคะแนน เจ็ดสิบแปดจุดแปด นะครับ ก็คือ เจ็ดสิบ บวก แปด บวก ศูนย์จุดแปด นะครับ ต่อไปกระจายระยะทางนะครับ จากกรุงเทพถึงชลบุรีนะครับ ก็คือ เก้าสิบ บวก หนึ่ง บวก ศูนย์จุดหก นะครับ ต่อไปเขาบอกข้อที่สาม ให้กระจายดาวศุกร์มีระยะห่างจากดวงอาทิตย์นะฮะ โอ้โห ไกลมาก หนึ่งร้อยแปด ก็คือ หนึ่งร้อย บวก แปด และก็บวก ศูนย์จุดสอง นะครับ ต่อไปค่าไฟนะฮะ ของบ้านนาทีนะฮะ สามร้อยสามสิบเอ็ด สามร้อย บวก สามสิบ บวก หนึ่ง ตำแหน่งที่ของเราเป็นเลขห้า คือบวก ศูนย์จุดห้า และตำแหน่งที่สองคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ข้อสุดท้ายเนี่ยสังเกตว่าหลักหน่วยเป็นเลขศูนย์เนาะ เราไม่ต้องเขียนนะครับ เราเขียนตำแหน่งที่หนึ่งก่อนเลย คือ ศูนย์จุดสาม ตำแหน่งที่สองนะครับคือ ศูนย์จุดศูนย์หก และตำแหน่งที่สามนะครับคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม นั่นเอง นะครับ หน้า หกสิบสี่ เสร็จแล้วนะครับ วันนี้จะให้นักเรียนทำงานหน้า หกสิบสาม นะครับ อ่า เดี๋ยวครูจะ ทำ ยกตัวอย่างให้ดูสักสองข้อนะครับ อ่า ข้อยากๆเลยนะฮะ ข้อไหนยากดีเอ่ย อ่า เอาเป็นข้อที่เจ็ดกับข้อที่ สิบแล้วกันนะฮะ เอาข้อที่สิบกันเลย มันคือการรวมนะครับ ครูก็อ่าน อ่ะ สองร้อยเก้าสิบ นะฮะ อ่ะ ครูเขียน สองร้อยเก้าสิบ ก่อน หลักหน่วยไม่มีเลขเนาะ เราเติมศูนย์เลย ตำแหน่งที่หนึ่งในข้อนี้สังเกตว่าไม่มีตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ ก็ใส่ศูนย์ไปเลย ตำแหน่งที่สองของเราเป็นเลขสาม และตำแหน่งที่สามของเรานะครับ เป็นเลขหกนะครับ อ่า ครูเขียนตัวใหญ่ไปนิดนึงนะฮะ อ่า ข้อที่เจ็ดนะครับ ครูก็กระจายเลขเหมือนเดิมเลย ห้าสิบสามจุดแปดห้าสี่ อ่า เขามีเลขสามมาให้แล้วเนาะ เราก็เขียน ห้าสิบ ตำแหน่งที่หนึ่งของเราเป็นเลขแปดก็คือ ศูนย์จุดแปด ตำแหน่งที่สองของเรานะครับ เป็นเลขห้าก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า และตำแหน่งที่สามของเราคือเลขสี่ เขียนได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ อ่า มาดูต่อนะครับ เอาข้อไหนอีกดีเอ่ย อ่ะ ข้อข้างล่างแล้วกันนะครับ เดี๋ยวครูทำข้อยากๆให้เลย อ่ะ ข้อไหนยากๆ เดี๋ยวครูวงกลมไว้ก่อน อ่ะ ครูทำแปดเก้าสิบนะครับ ข้อได้แบบข้อที่สิบก่อนเลย เราอ่านก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำ หนึ่งร้อยห้าสิบหก อ่า ครูเขียนก่อนเลย หนึ่งร้อยห้าสิบหก หนึ่งร้อยห้าสิบหก อ่า ตัวแรกคือสาม ตัวที่สองคือเจ็ด ตัวที่สามคือแปด ก็คือจุดสามเจ็ดแปดนะครับ ข้อต่อไปข้อที่เก้า หนึ่งร้อยสี่จุดสอง อ่า หนึ่งร้อยสี่นะครับ ไม่หนึ่งร้อยสี่สิบเนาะ คือหนึ่ง ศูนย์สี่ จุดสอง ตำแหน่งที่สองสังเกตไม่มีนะครับ เขาข้ามไปตำแหน่งที่สามเลย ตำแหน่งที่สองของเราจะต้องเขียนเป็นเลขศูนย์ แล้วก็เลขเก้านั่นเองนะครับ อ่าต่อมาข้อที่แปดนะครับ แปดสิบเจ็ดนะครับอ่ะครูเขียนแปดสิบเจ็ดก่อน จุด ตัวแรกคือสามตัวที่สองคือสามตัวที่สามคือหนึ่งก็คือสาม สาม หนึ่งนั่นเองนะครับวันนี้นะครับให้นักเรียนนะฮะทำข้อที่เหลือของหน้าหกสิบสามนะครับมาส่งเลยนะครับ ลองดูครูว่าไม่ยากหน้าที่ยากคือหน้าหกสิบสี่นะครับนะฮะหน้านี้เป็นการรวมเลขจะง่ายกว่านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ